สี่นิสัยนะคะที่ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาอยากไปมีคนอื่น ถ้ารู้สี่นิสัยนี้แล้วนะ หวังว่าผู้หญิงทุกคนนะคะคงจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพ และทำในฝั่งของตัวเองให้มันดีที่สุดค่ะ อนาคตข้างหน้าคุณจะได้ไม่ต้องมีความรู้สึก ต้องมานั่งโทษตัวเองว่าถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันจะไม่ทำเพราะบางครั้งมันก็อาจสายเกินไป นิสัยข้อแรกค่ะ เป็นนิสัยที่คุณเองชอบทะเลาะกันให้กับคนอื่นได้รู้ ต้องเข้าใจนะว่าการที่คุณทะเลาะกันกับแฟนของคุณ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณต้องเคลียร์กับแฟนของคุณถูกไหม คุณมีปัญหากัน ไม่มีใครสามารถนะที่จะรู้ดีเท่ากับคุณสองคนอีกแล้วค่ะ แต่การทะเลาะกันในครั้งเนี้ยมันเป็นการทะเลาะกันที่คุณเอาแฟนของคุณเนี่ยไปประจาน ชอบไปพูดนะคะกับคนข้างบ้าน หรือว่ากับพ่อแม่ของเขายิ่งแล้วไปกันใหญ่เลย ญาติพี่น้องของเขากับเพื่อนของเขาค่ะหนำซ้ำร้ายแรงมากไปกว่านั้นนะ ชอบประจานนะคะ ประชดประชันพูดจาเกี่ยวกับแฟนของตัวเองนะ ในโลกโซเชียลนั่นเอง หมายความว่าเวลาที่คุณทะเลาะกันคือคนอื่นเขารู้หมดอะมันเป็นสาเหตุหนึ่งและมันเป็นนิสัยนะคะ ที่จะทำให้คนรักของคุณเขาอยากจะมีคนอื่น ด้วยความอับอายอะไม่มีใครต้องการที่อยากให้แฟนของตัวเองเอาตัวเองไปประจาน นิสัยข้อที่สองค่ะ คุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบขุดคุย คุณชอบขุดคุยนะคะ ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาที่มันจบไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเก่า หรือว่าเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วอ่ะไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหลาย ๆ ครั้งอ่ะคุณก็สามารถนะคะ ในการที่จะขุดคุยมันขึ้นเอามาได้เลย การขุดคุยเรื่องอดีตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการทำลายความรู้สึกนะคะของทั้งสองฝ่ายมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาเรื่องเก่าขุดเอามาพูดนะคะ ให้มันเสียความรู้สึกกันทั้งสองคน สามค่ะ ลองเช็คตัวเองซิว่าคุณเข้าไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวเขามากไปหรือเปล่า คุณก็ยังตามเช็คเขาค่ะ หลายๆคนนะคะ เข้าไปดูมือถือของเขา อยากจะไปจับโทรศัพท์ของเขาค่ะ มันไม่ใช่ผู้ชายทุกคนนะคะ ที่เขาต้องการให้เมียของเขาเนี่ยสามารถเข้าไปดูโทรศัพท์เช็คอีมงอีเมลได้นะคะ แต่ขอให้อันเนี้ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็แล้วกัน ต่อให้เขาอนุญาต ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปเช็คหรอกค่ะ ว่าเขาคุยกับใครนะคะ ถ้าเกิดเขาสามารถคุยกับคนอื่นได้ เราก็สามารถตัดเขาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมานั่งกังวล ไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าเขาคุยกับใคร แต่คุณต้องมีความชัดเจน แค่นี้ผู้ชายเขาก็กลัวแล้วล่ะค่ะ สี่ค่ะ คุณน่ะละเลยเรื่องบนเตียงหรือเปล่า ผู้ชายนะคะเขามีความต้องการมากกว่าผู้หญิงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ แต่วันนี้คุณละเลยไม่ใส่ใจนะคะ เรื่องบนเตียง ในเรื่องบนเตียงเนี่ยที่โค้ชทัศน์พูดถึงนะคะ คือคุณไม่ใส่ใจดูแลตัวเองหรือเปล่านะ ดูแลตัวเองนะคะ ในเรื่องของน้องสาวของคุณในเรื่องของกลิ่นต่างๆนะคะ ที่มันนำพาที่จะทำให้ผู้ชายเขาแบบเอ่ออยากจะมีอะไรกันกับคุณนะแต่ว่าเรื่องกลิ่นเรื่องสรีระของคุณนะคะ หรือว่าในเรื่องของความโรแมนติกของคุณความเซ็กซี่ของคุณน่ะมันไม่ได้นำพาในการที่ทำให้เขาอยากมีอะไรกับคุณหรือเปล่า หรือแม้แต่นะคะในเรื่องอย่างอื่นนะคะซึ่งโค้ชทัศน์ก็มีสอนนะในคอร์สครบเครื่องเรื่องบนเตียงนะคะ Crazy on the Bed เนี่ยทุกคนสามารถไปเรียนได้เลยคือเขาต้องการแบบนี้แต่ว่าเราเองต้องการอีกแบบหนึ่งหรือเขาเองมีความต้องการนะคะในแบบที่เขาชอบอะแต่เราไม่สามารถตอบสนองอะมันเกิดจากการที่คุณทั้งสองคนไม่คุยกันตรงนี้แหละมันเลยทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาสามารถนะคะที่จะอยากที่จะไปมีคนอื่นค่ะเพราะเขาคิดว่ามีแฟนแล้วอะแต่แฟนก็แบบทำอะไรไม่ได้อะนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็ไปหากินข้างนอกดีกว่านะคะซึ่งบางทีเขาก็คิดว่าถ้าเขาจะต้องมีแฟนแล้วต้องไปหากินข้างนอกแล้วมันจะมีไปทำไมก็หลายๆคนเขาก็คิดแบบนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยสี่ข้อนี้เป็นสี่ข้อที่โค้ชทัศน์ฝากไว้สำหรับผู้หญิงทุกๆคนนะคะถ้าคุณอยากให้ครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ไม่มีปัญหาที่ทำให้แฟนของคุณเนี่ยไปมีคนอื่นก็อย่าทำสี่ข้อนี้ก็แล้วกันนะคะมีปัญหาปรึกษาในเรื่องของความรักทักไปทาง ไลน์ แอดนะคะ